September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while.
มาแล้วครับน้าปอนมาแล้วครับ นี่ครับดู action คันครับ
โอ้ยโอ้ ย เหมือนจะหวานนะครับนะ โอ้
หวานเลยมันหวานเลย
เหมือนหวานนะโอ้โหตายแล้วปลาอะไรครับนะ
โอ้โห
แล้ว สามทางเนี่ย
ไม่มีดิ
อุ้ย
ตามทางแม่งขาดจะไม่ได้ใส่
เดี๋ยว
เบ็ดสองตัวครับนะ
เดี๋ยวครับนะ ขึ้นมาเลยใส่แดงติดข้างมา
โอ้โหใส่แดงขนาดนี้ยอม โอ้ยแม่งไอ้ของเหรอวะทำไมมันทิ้งตัวขนาดนี้วะ
เออมันออกนอกท้อง
ถ้าเป็นในพวกแพแม่งน่าจะ ร่อนอีกหน่อยนึงนะมันไม่ค่อยร่อนเลยอ่ะมันเหมือนทิ้งตัวเลยอ่ะ
มันติดท้องเหรอวะนะ ตื้อเลย
อืม
แล้วแข็งมากเลย
อือหือ มันไม่ค่อยขึ้นไงก็เลยต้องปิดอีแจ๊ก อือหือ
ไม่ยอมเลยเนี่ย
เหี้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่จะไปอีกแล้วไม่จะไปอีกแล้ว
ค่อยค่อยแม่
เข้าท้องอ่ะ
มานี่ป่ะ ไม่ได้ยิน
ดู action คันครับ
เข้ากองว่ะ
เออว่ะมันตึงขนาดนี้วะ
เนี่ย
ใช่ป่ะ
มาปะเนี่ย
ปลาอยู่แล้วแต่ว่ามันเข้ากองหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าเข้ากองหรือเปล่า เข้ากองเหรอวะ
เข้ากองเหรอวะ
อยู่ป่ะ
อยู่นะมันก็ยังขึ้นอยู่นะ เฮ้ยมันเข้ากองแล้วมั้ง
เข้ากองอ่ะ เหรอ
เข้ากองแล้วมั้ง
เอาปอทำไหม
มันนิ่งเกินแล้วอ่ะ กองอ่ะ กองเลยอ่ะ ต้องรอ ปลาอยู่ไหม ปลาอยู่ไหมเอาปล่อยดิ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 
หลุดแล้วปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้ปล่อยได้
เอาละครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับงัดต่อครับ งัดมันออกมาจากกองต่อครับ เมื่อกี้ขอพักยกให้น้ำแป๊บหนึ่งเขาว่า
เหี้ย ขึ้นมา
สายหน้าใหญ่ไหม
แต่หน้าอีก
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ย อย่าไปอย่าไป ไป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 
อร่อยแล้ว
โอ้ยไปอีกแล
นี่บาสนะค้รับ
ว
ของใหญ่อีกแล้ว
โอ้ยอย่าเข้ากองไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งั้นได้ใจย้อน
ออกมาแล้ว ของใหญ่อีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว
แล้ว
อะไรครับนะอะไรครับนะ
ไม่ตัว
สัตว์ขึ้นมาเป็นทรายแดงนะกูจะกระโดดน้ำเลย
ลอยแล้วมั้ง
ลอยแล้วลอยแล้ว
ใกล้ถึงแล้วฮะ
ลอยแล้วแต่ยังทิ้งตัวอีกยังทิ้งตัวอยู่ เย็ดเข้มันทิ้งตัวแบบ
เอาละครับลุ้นกันมาลุ้นกัน
ดีนะไม่ออกเมื่อกี้
พี่ว่าไม่ใช่ พวกฉมว่ะ
เพราะนายหูแพ้ว่ะ นายหูแพ้ใกล้
แปลกพี่ผมเนี่ยมันก็ไม่หรอแต่มันออกก็เหมือน
ใช่
มันออกเหมือนตะคองมากเลยอะ
โอ้โห
ตะคองเว้ยตะคองยงมา
ฟังเสียงร้องนะครับ
อ๋อ ก๊อกที่อะไรแล้วครับ
ก๊อกที่3 ก๊อกที่4 นะครับ
ที่แม่งสวน
มันออกนอกกองแล้ว
เมื่อกี้พักยกเลย
แม่งวิ่งสวนคันจะหักเมื่อกี้นี่
เจนมันออกมาไกลแล้ว ไกลกอง สีแดงเลยกี่สีอะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเมื่อกี้สีอะไรวะ ตอนแรกน้ำเงินมั้ง
เป็นไงครับนะเหนื่อยไหมครับ
ออก
สายพีอะไรวะปอน
1.5
1.5
5เลยเหรอ
5เลย
อุ้ย
งัดได้แหละแต่ว่า
เสียว
คันใช่คันมันลงเยอะแล้วอะ
<laughs> ใจเย็นดีกว่าน้อง
เหมือนจะหวานนะไม่หวานเว้ยพี่ดึงเบรกเอ้
มัน ออกนอกกองแล้วไม่เป็นไรหรอกมันไกลเรากองข้างหลัง
อัดมันขึ้นมาอัดมันขึ้นมา
มันออกเดียวแล้วนะดู
ใช่
ช้อนเปล่า
เฮ้ยวีดีกอใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องนี่ปิดเยอะเดี๋ยวหลุด
เอากลับ
เพิ่งแต้มเดียวนะ
เนี่ยใช่เว้ยกลับไปแล้ว
เพิ่งแต้มเดียวนะ
หวานหวานหวานก็เลยนะหวานหวาน
หวานหน่อยหวานหน่อยไม่เป็นไรยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัว
ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ
นี่ยังไม่กดลงเดียวเลยอะ
เออ
ดูเว้ยหายไปแล้ว
ไอทองสายสี่
อ๋อ แต่วันนั้นชั่วโมงหนึ่งไซส์5แน่มั้งตัวนั้นน่ะ แต่คันนั้นมัน อาจิเอาคันอาจิมาได้ไงตอนนั้นน่ะผมไม่ยอมขึ้นเลย
ดูไกลกอง เสียอะไร
ปล่อยอะไรปล่อย
ไกลแล้วหลุดกอง
อะไรหลุดกองนะ
มันเข้าแล้ว มองไกลเลย
มันก็เริ่มแบบไม่โหดร้ายกับเรามากแล้ว
เฮ้ยแต่มีส่วนเป็นคลองแล้วเข้ากอง
ใช่พี่ว่ามันดูการทิ้งตัวของมันนะเท่าที่เคยโดนนะไม่เคยโดนด้วยแต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงของมาก แต่ขึ้นมาโม้เยอะไม่ได้ขึ้นมาในคลิปไม่ใช่ของอายเขาเลย
<laughs> ขึ้นมาที่ขนที่กลางตัว
สีขนตัวเท่าฉลามเหมาอะ
ขึ้นมาไหลกอตัวเท่าน่อง <laughs> แข็งเป็นกิ้งเลย
เกินไปละ ไอ้เหี้ย
อ๋อ ใจเย็นใจเย็น
ครั้งที่แล้วไอ้นี่นะแล้ว เจต้านะ
เอายาซิต้า แต่คราวที่แล้วปิดเบรกไม่ได้อย่างนี้นะที่จะต้องขับตามเดียวอ่ะหมดตะปูนสองรอบอ่ะ
นี่บาส
ไปแม่งขับตามไปเป็นกิโลเลยอ่ะ ชั่วโมงนึงเนี่ย
เร็วเขาอยากดูตัวแล้วเร็ว
คราวที่แล้วสาย08
ใจเย็นดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเข้ามาเยอะแล้วหมดสีแดงไปแล้วเนี่ยเข้ามาสีอื่นต่อแล้ว
มาแล้วเนี่ย
ยังไม่เห็นตัวเลย
โอ้โห
กล่าวออกไปอีกรอบนึงนะชกสีแดงไป
เล็งอยู่เนี่ยไปเล็งอยู่เนี่ย
ไม่ โอ้ยังไม่มีจังหวะออกขนาดนั้น โอ้ยแม่งทิ้งตัวดีมากดูเว้ย
ดูมันทิ้งตัวที่หายมา
คลองว่ะ ทิ้งขนาดเนี้ย
อาการมันเข้ากองเลย เดี๋ยวเนี่ยไตรอแล้วอะ ไตถือตะขอเมื่อยแล้วเนี่ย
จะดำน้ำลงไปเกี่ยว
เอาใจลงไปตามเลย โอ้
อย่าแล้วครับอย่าแล้วครับ
ตกปลาหาเพื่อนคุย บายเทพอำนวย มันวิ่งย้อนกลับเข้าไปวะ
ฟิล์มเอาเกี่ยวสายเลยจะขออ่ะ
ใจไปใจร้ายไป
มีไปแช็กเลยอยู่ไปแช็กเลย
ช้าช้า ไกลก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้ว
เหี้ยไม่
มาแล้วว่ะอันนี้ลอย
อยู่ประมาณ
มาแล้ว
จริงว่ะ
ยังไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัว
10 เมตร
10 เมตร10 เมตรไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จำไม่ได้ด้วยกูเริ่มสีอะไรไว้ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
นั่งไงนั่งไง
อย่าวูบนะอย่าวูบ
พี่เบรกกันหนึ่งมันไม่ขึ้นเลยวะ
เนี่ยมันกดอีกแล้วอะไม่สไตล์คลองเลยที่แบบไม่ขึ้นง่ายๆอะตึงไหมเบรกอะหรือต้องตึงอีก
พอละ มันเข้ากองเลยไม่รู้สายเป็น
ใค รเห็นก็ว่าหวาน
เฮ้ยระวังคันระวังคัน
รอยป่ะไงมันเข้ากองเลย ตัวสายเป็นรอย
ใช่ใช่
ตัวสายเป็นรอยมันเข้ากอง
แต่สายหน้ายาวอยู่สายหน้ายาวอยู่ กองสูงเท่าไหร่
2-3 เมตร
2-3 เมตรอะไม่พอ
ไม่เป็นไรมันลอยแล้วแหละ
ยังไม่เห็นตัวเลย
กลางน้ำแล้วตอนเนี้ย
หมดแอคครับหมดแอค
หมดแรงไม่พอหมดแรงด้วยครับนะ
รายการ
ผมว่าเหลือ10 เมตรแล้วน่าจะหมดแล้ว มันเริ่มเบาๆแล้ว
ปลาตัวแค่นี้หมดแรงแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ
มันเห็นคนเดี๋ยวจะวิ่งลงไปอีก
เออ นาก็พูดไป
มาแล้ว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 
ยังไม่เห็น
ขึ้นมาเมชั่นอ่ะโอ
โอ้้ย
ย
เฮ้ยเขาต้องเหินแล้วนี่มันกดอย่างนี้ไอ้ช่อนกดอย่างนี้ไม่ไหววะ
เออ มันถือต้องขอร้านมันเลยที
เอาสมอเกี่ยวไป
เออเกี่ยวสายมาเลยเหรอช้าหาย
เอาสมอเกี่ยวขึ้นมา
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วสีเขียวแล้วคุ้นคุ้น
นี่มาแล้ว หูแพ้หูแพ้
คุ้นคุ้นเหรอเห็นแล้วยัง
ไหนวะยังไม่เห็นตัวเอ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ยไม่หูแพ้ใกล้ของอ่ะเฮ้ยใหญ่ใหญ่จริง
ใหญ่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 
อะไรวะ
โอ้
ดำลงไปดูดิดำไปดูก่อนดิ
เอ้ย
เอากล้องแช่น้ำหน่อยนะฮะ
ให้ผมยื่นลงไปนะ
เออกล้องแช่ไปน้ำเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ใหญ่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 
มาแล้วไม่หูแพ้ใกล้ของอ่ะ
ระวังระวัง
เขาจำได้ว่าคุ้นคุ้นว่าสีเขียวมัน
หูแพ
น่าจะหูแพ
หูแพมั้ง
หูแพ
ใช่เหรอ
น่าจะหูแพนะ
มันหมุนอย่างเงี้ยนะหูแพเอ้ยของ
ไอ้ของไอ้ของ
ไอ้ของเว้ย
ไอ้คอง
ของไอ้ของยักษ์
ไอ้ของยักษ์อีกแล้วผม
เออไอ้คอง
ของยักษ์
อยากได้ตะคองอยู่พอดีเลย
เอาแล้วครับ
ของยักษ์
ปอนจังตะคองเหลืองครับผม
อุ้ยสามอ่ะตอนเนี้ยสามอัพอ่ะ
บอกแล้วทิ้งตัวเหมือนตะคองผมบอกแล้ว
เฮ้ยระวังครับของบอลบอลบอลเอื้อมออกไปหน่อย
ไป โอ้
เรียบร้อยเกี่ยวแล้วเรียบร้อย
ย โอ้
ไปซ้ายไปซ้าย
ย
ไปสายพอ
โอ้ย
เฮ้ยตัวเล็กกว่า
ตัวเท่าปีตัวเท่ารอบที่แล้วเลยอ่ะ
ตัวเล็กกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
ฮะตัวเท่ารอบที่แล้วเลยเท่าไหร่
อืม
เล็กกว่าครั้งที่แล้วนะ
ครับไปครับผมขอพักมือแป๊บนึงนะครับ
ไหนนะถือปลาที่ครับ
เล็กกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
โอ้ย
โอเคครับสุดยอด
เหยื่ออะไรครับนะ
นี่ครับเหยื่อตกปลาหาเพื่อนคุยครับ
โอ้ ย
ดูสายเป็นร้อยป่ะ
สีชานมครับผม
ไข่พ่นครับไข่พ่นสีนี้
ฝีมือผมเองครับตัวนี้
เอ้ ยนะครับนะขิงแม่งขิงแม่ง
ภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย
ขอบคุณครับไปแล้วครับ